สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันตรุษจีนนะครับวันตรุษจีน ผมก็ แบบเป็นไทย 100% นะครับก็ยังไม่รู้ว่าตรุษจีนนี่เขายังไงกันบ้างแต่รู้ว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวจีนนะครับก็ขอให้ แฟนรายการทุกท่านมีความสุขนะครับ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ผมจำได้เอาล่ะมาดูการ์ตูนเซียไทยรัฐนะครับ แหมตอนแรกก็ แฟนรายการเห็นไหมครับสุภาพบุรุษท่านนี้ ตอนแรกผมก็เอ๊ะใครเนาะ ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหา พี่เซียไทยรัฐครับบอกว่า พี่คนนี้ใครอะ ทำไม ท่านชัยยาพรหมมาเปล่าไม่ใช่ นี่คือท่านพิชัยนริตพันธ์ที่ออกมาบอก ให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนะครับ การ์ตูนเซียไทยรัฐพาดหัวครับอาหารโอชะ จะอดจะลดได้ไงนะครับ ท่านพิชัยก็มายืนชี้ และด้านบนก็จะมีดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ และมีเจ้าสัว มีเตียงสองเตียงเตียงแรกเป็นซ้ายมือก่อนนะครับเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับ ธนาคารพาณิชย์กำไรมหาศาล เจ้าสัว โอ้โหดอกเบี้ยเงินกู้สูบเข้าไปครับสูบเข้าไป สูบเข้าไปกำไรมหาศาลมานานแล้วแล้วก็ นี่ก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเกาะขาเลย เกาะขาเจ้าสัว เกาะขาเจ้าสัวแล้วก็แหมตอนนี้ผมกำลัง เกาะติดเรื่องพรก.ซอฟท์โลนหน่อยครับ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เอาไปปล่อยกู้ให้ธนาคารอีกทีมั้ง แล้วก็มีพรก. BSF ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเอาไป 400,000 ล้านไปอุ้มตลาดทุนปปช.ไม่ตรวจสอบเลยนะ 400,000 ล้านเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ นะปปช.ตรวจสอบแต่รัฐบาลไม่ตรวจสอบธนาคารแห่งประเทศไทยเลย แถมมาแถลงข่าววันเดียวกัน แล้วก็นี่ประชาชนครับโอ้โหสูบ เหี่ยวแห้งเลยนะครับ ประชาชนเหี่ยวแห้ง แล้วก็ชาวบ้านแห้งตายอาหารอร่อย กินอร่อยง่ายๆดีครับเอาล่ะเดี๋ยวก็ นี่คือสิ่งที่การ์ตูนเซียไทยรัฐสื่อถึงประชาชนนะครับ เดี๋ยวไปดูของจริง เดี๋ยวไปดูของจริงที่ประชาชนเจอครับ เดี๋ยวไปดูของจริงกันนะครับ ว่าโอ้โห15,000นะ เงินต้น500นะดอกเบี้ยหมื่นกว่าเอาไปดูกันนะครับแฟนรายการ ก็เป็นโพสต์ Facebook ของเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวานนี้นะครับ ชาติไหนจะผ่อนหมดสาวแชร์ผ่อนบ้านเดือนละ 14,000 บาท ดอกเบี้ย 5.75% ธนาคารตัดต้น แค่580ที่เหลือเป็นดอกเบี้ย โอดผ่อนมาเกือบ3ปีเงินต้นเหลือ 2.7 ล้านครับ เป็นไงครับแฟนรายการนี่คือชีวิตจริงครับ ชีวิตจริงที่พวกแบงก์ชาติไม่รู้ <laughs> ชาติไหนจะหมดสาวผ่อนบ้านเงินเดือน หมื่นกว่า เบิร์เงินผ่อนบ้านหมื่นกว่านะครับแบงก์ตัด เงินต้น580ที่เหลือเป็นดอกเบี้ย นี่นะครับ ว่าด้วยเรื่องซื้อบ้านผ่อนมา3ปีไม่เคยได้ใบเสร็จเพราะหักเงินเดือนมาตลอดวันนี้ไปธนาคารทำแอปพอเปิดดู จ่ายค่าบ้านเท่านั้นแหละคุณพระจ่ายค่าบ้าน 14,200 บาทหักเงินต้น580 บาทดอกเบี้ย 13,619 คำถามในใจคือบ้านเมื่อไหร่จะหมดชาติไหนอยากจะร้องไห้ ทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ออนไลน์สอบถามเองเจ้าของบ้าน ให้ข้อมูลว่าซื้อบ้าน 2.8 ล้าน สัญญา 40 ปีครับส่งตามเรทธนาคารอัตราดอกเบี้ยขึ้นทุกปี 3 4 และ 5% โดยปีที่ 3 ลอยตัว และงงว่าจ่ายเท่าเดิมทุกเดือน 14,200 บาทแต่หักเงินต้นไม่เท่ากันบางเดือน หักเงินต้นแค่544ขณะที่ แอปธนาคารย้อนหลังดูได้6เดือน ทั้งนี้สอบถามธนาคารได้รับการชี้แจงแล้วครับ เพจกรรมกรข่าวครับ เพจกรรมกรข่าวหักเงินต้น0 บาท รายนี้หวังแค่ลดดอกเบี้ย กลับไปหักเงินต้น100-200ยังพอมีกำลังใจบ้าง นี่ครับมาดูเพจคุณสรยุทธ์ตรงนี้หน่อยนะครับแฟนรายการ นี่ครับเงินต้นเนี่ยเห็นชัดๆเลย580ดอกเบี้ย 13,619 บาทครับ แบงค์ว่าไงครับ ผมก็เจออย่างนี้แหละครับแฟนรายการ นี่ คุณสรยุทธ์15 ชั่วโมงที่แล้วผ่อนบ้าน 14,200 เป็นเงินต้นนะครับจ่ายแค่เงินต้น 580.34 ก่อนหน้านี้ประชุมกนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ย นโยบาย 2.5 ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งโพสต์ภาพนี้พร้อมข้อความ ว่าด้วยเรื่องซื้อบ้านผ่อนบ้านมา3 ปีไม่เคยได้ใบเสร็จเพราะหักเงินเดือนมาตลอดวันนี้ไปธนาคารเลยทำแอป พอเปิดดูเท่านั้นแหละค่ะคุณพระจ่ายค่าบ้าน 14,200 หักเงินเฉพาะเงินต้น580 บาทนะ.34 ดอกเบี้ย 13,619.66 ครับ คำถามในใจคือเมื่อไรชาตินี้เมื่อไหร่จะหมดครับ ผมก็เข้าใจนะ เพราะผมก็โดนอยู่ครับ ความเห็น 12,000 ครับ ความเห็น 12,000 หัวอกเดียวกันน้ำตาจะไหล30 ปียาวไปโหดสุดๆนี่ครับสสยื่นญัตติหน่อยยื่นญัตติครับ ยื่นญัตติหน่อยครับ ทหารไม่ได้น่ากลัวนะ ไอ้นี่น่ากลัวกว่าเยอะครับธนาคารแห่งประเทศไทย ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ นี่คือของจริงของความทุกข์ยากที่ นายกเศรษฐา ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดไม่ลดครับ เสถียรภาพอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ